มีควายกองเดียวเลยหรือยังไง
มาดูถูกนะเดี๋ยว
บอกแม่ยุดมีสิหรือก็เหี่ยวเหี่ยวจะแลกไข่ควายกองเดียวแม่อย่าไปเสียใจนี่เขาก็46ประเดี๋ยวก็45
จ้า ทำไมจ๊ะ
แล้ว
จะให้เนี่ยเต่งเหมือนอย่างนาพวกแกได้ยังไง
มันจะให้เต่งนะยังหน้านะไอ้บอยยังไงมึงจะเล่นคนเฒ่าละมึงจะเอาคนแก่
ทำไมตัว ไอ้เลิกคนแก่
ไม่นึกถึงแม่มึงหรือก็ยังไง
ไม่นึกถึงแม่หรือก็ยังไงเขาว่าเอาคนแก่กันแหละมันดังก้องเหมือนตุ๊กแกนี่มันลองป๊อกแก่พงไม้บอกว่าเท่าก็ชะแรบอกว่าแก่ชรานึกถึงอัตละตมากันเป็นไร ถึงแกจะแก่ละไปจนลังก็อง
กันแล้วลังกง
เอาเจ็ดคืนข้าลงสิไปเมื่อไร
ถึงแม้จะแก่บนรังกงเอาเจ็ดคืนก็จะลองกันเมื่อไร เล่นเอ้ยคนแก่บอกมันดังก้องเหมือนเล่น ใช่ป่าวะ
รวมเหมือนตุ๊กแก
เหมือนตุ๊กแกมันร้องกันในพงไม้ถ้าจะให้ดังก้องต้องกลับไปบ้านแก
ก็ ไอ้เลิกบ้านแก
ไปเล่นอีเมียแก่คงดังก้องกันไปไกล แล้วไปไกล
แม่ยุทธก็ดีละแม่โจก็ดี
กันแล้วก็ดี
มาเจอกันวันนี้ด่านะแสบใจ
จ้า
แม่จะให้ดังก้องแล้วกลับไปบ้านแก
กลับไป
แม่ของฉันมันแก่คงดังก้องไปไกล
ก็บอกว่า
ว่าหนทางลำบากนักกระดากกระเดียมว่าหัวสมองแกไม่เจียมว่าด่าเจ็บเข็นใจ
ก็บอกว่า
แม่ทำไมว่าอย่างนี้กันก็ไม่แน่ว่าถึงคุณแม่นะกันหรืออย่างไร
ประเทศแม่
ว่าฉันจะไปหาแม่ก็หนทางลำบาก
กันแล้วลำบาก
ขอแย่แก้อยากเสียก่อนเป็นไร
ไม่เป็นไปไม่ได้นะ
แล้วเป็นไรอยากจะไปหาแม่หนทางลำบากและขอแย่แก้อยากเป็นก็อะไร บอกเว้นไว้สักคนก็พระชนนี
เอาเว้นไว้เป็นทีว่าสักการะกราบไหว้
นอกนั้นไม่เว้นละหัวเอ็นไม่อัน
ไม่ว่าคนนี้คนนั้นเฮ้ยกันว่าคนไหนแต่หากไม่ให้ฉันดอกเฮ้ยเราต้องใช้ลูกดื้อ
แล้วเราเบื่อ
อะไรอีไทยสะดือและกูจะดอกกันให้ได้
นอกกันสักหน่อยจะถามเอ่ยพ่อบอยสักหน่อยเป็นไร แม่อาหารหวานข้าวแล้วก็ว่ามีมา เอาเชิญทัศนาละนอกกันตามใจ อยากจะรู้ว่าที่รัก ว่าของที่มักและเอ่ยมันมีอะไร
เออ เออ
มีทั้งของป่าของทะเลแม่อย่ารวนอย่าเล
อ่ะ
ว่ารำไร บอกอาหารป่า กินแล้วดี กินแล้วดี อุ้งตีนหมี กินไหม
แล้วกินมาบอกอุ้งตีนมีกันเนาะว่ากินไม่
แล้วกินไหม
เออ
บอกว่าอาหารป่ามีแต่ของดีๆ
ทำไมจ๊ะ
ถามว่าอุ้งตีนมีแล้วพี่จะกินไหม
เออ
บอกว่าอุ้งตีนมีไอ้พวกนี้กินท้องเสีย
แล้วทอง
แล้วทองเสีย
มันสู้อุ้งตีนเมียกันแล้วไม่ได้
หยุดผัวมา
เอ
หัวกันมา
อแล้วไม่ได้
แล้วไม่ได้
ว่าองค์ตีนหมีกินแล้วท้อง
จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
เสีย
แฟนเหรอ
มันสู้องค์ตีนเมีย
แฟนกันเหรอ
กันไม่ได้บอกว่าองค์ตีนหมีมันกินแล้วหวานหมู
แล้วหวานหมูกินองตีนกู แล้วเอาใหม่ แล้วเอาใหม่ ว่าอาหารป่ากินแล้วล้วนเล
ไปสิ
อาหารทะเล ว่ากินใหม่
บอกอาหารป่ากินแล้วรวนเล อาหารทะเล กินใหม่ บอกจะกินอะไรให้มันอร่อยบอกจะกินอะไรให้มันอร่อยถามว่าพวกหอยมีกันบ้างไหม
เออ
ถามว่าหอยนะมีกันบ้างไหม
อยากจะลองดูดิ
บอกกับนวพ่อนะทูลหัว วันนี้มีสี่ตัวจะกินหอยไข่
บอกว่าพี่จ้านอว่าพี่จ้าว่ากี่นี้พี่มา
มันจะกินหอยนะลูก
จ้า
ถามถึงหอยใช่ไหม
ใช่จ้า
ว่าหอยแครงหอยคางหอยนางรมว่าหอยโข่งหอยขมกำลังจะมีไข่
เออ
นะหรือจะกินหอยแครงหอยมะแรงผู้
แล้วแมงผู้จะได้แหกทัดหูเอ้ยให้พี่ชายช่วยให้พี่
เอาสวัสดีเอาอายุ
อายุ
เยอะเอาไม่ใช่
หายอะไรไปทางไหนเนี่ยเฮ้ย กูไม่จ่ายค่าตัวกูยังไม่เคืองถ้าวิกหลุดนะเนี่ย
ใครเนี่ย อ๋อ
อ๋อผู้หญิงเหรอ
ขอโทษนะคะ
นี่เป็นมุกใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้พี่ชายจะมาเหรอ
ไอ้เฮีย กูนี่แย่นะเนี่ยอย่างเงี้ยลูกหลานมาดูมันจะเห็นยังไงกันนี่
เออเราสวยทั้งนอกทั้งในอ่ะ
อยากจะถามกันสักหน่อยนอกกันสักหน่อยจะถามเอ่ยพ่อบอยสักหน่อยเป็นไร
ถามอะไรอ่ะ
แม่อาหารหวานข้าวแล้วก็ว่ามีมาเอาเชิญทัดนาสนาละนอกกันตามใจ
โอ้
อยากจะรู้ว่าที่รัก ว่าของที่มักและเอ่ยมันมีอะไร
เออ เออ
มีทั้งของป่าของทะเล
อ่ะ
แม่อย่ารวนอย่าเล ว่ารำไร บอกอาหารป่ากินแล้วดี
กินแล้วดี
อุ้งตีนหมี กินไหม
เออ
แล้วกินไหม
อุ้งตีนมีกันเนาะว่ากินไม่
เออ
บอกว่าอาหารป่ามีแต่ของดีๆ
ทำไมจ๊ะ
ถามว่าอุ้งตีนมีแล้วพี่จะกินไหม
เออ
บอกว่าอุ้งตีนมีไอ้พวกนี้กินท้องเสีย
แล้วทองเสีย
มันสู้อุ้งตีน
ยศผัวมา
สาธ
เมียุ กันแล้วไม่ได้หัวแกมา
เอ แล้วไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อว่าอุ้งตีนหมีกินแล้วท้อง
สู้ จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
เสียมันสู้องค์ตีนเมีย
เป็นเหรอ เป็นกันเหรอ
กันไม่ได้บอกว่าองค์ตีนหมีมันกินแล้วหวานหมู
เออแล้วหวานหมู
แล้วหวานหมูกินอุ้งตีนกู แล้วเอาใหม่ ก็แล้วเอาใหม่ ว่าอาหารป่ากินแล้วลวนเล
ไปสิ
อาหารนะทะเล ว่ากินใหม่
บอกอาหารป่ากินแล้วรวนเล อาหารทะเล กินใหม่ บอกจะกินอะไรให้มันอร่อยบอกจะกินอะไรให้มันอร่อยถามว่าพวกหอยมีกันบ้างไหม
เออ
ถามว่าหอยหอยนะมีกันบ้างไหม
อยากจะลองดูสิ
บอกกับนวพ่อ นะทูลหัว วันนี้มีสี่ตัวจะกินหอยไข่
บอกว่าพี่จ้านอว่าพี่จ้าเมื่อกี้นี้พี่มา
ว่า มันจะกินหอยนะลูก
จ้า
ถามถึงหอยใช่ไหม
ใช่จ้า
ว่าหอยแคงหอยคางหอยนางรมว่าหอยโข่งหอยขมกำลังจะมีไข่
เออ
นะหรือจะกินหอยแคงหอยมะแลงผู้
แล้วแหก
แล้วแหงบัว
ก็จะได้แหกทัดหูเอ้ยให้พี่ชายช่วยให้พี่ชาย
ให้พี่ชาย
ว่าจะได้แหกทั หนูให้พี่ชายว่าหรือจะกินหอยแครงหอยแมลงภู่เอ
ไอ้มาแล้ว
ย แล้วมึงจะกินหอยกู ก็ตามใจ
แล้วมึงจะกินหอยกูก็ตามใจ
เป็นเจ้าของฟาร์มหอย
ว่าพ่อคุณพ่อขาและพ่อมหาจำเริญนะก็จะติงก็ให้เนินกันเสียลงไป
ใครเนี่ย ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ไปอยู่ไหนมา
เมื่อกี้เขาว่าลำตัดฉันไม่ถนัดหรอกพี่
เออ
ต้องฉับฉับอย่างนี้ว่าให้ไว
เออ
นั่นเรามาว่าอีแต่ว่าตามแนวท้องถิ่นเป็นของถิ่นนี่ละเป็นเจ้าเมืองไทย
เออ ว่าต่างฝ่ายต่างดันว่าดันกันให้ลิกลิกว่าพลิกนักก็ให้มันฉีกแล้วกันไปอ่ะ
เมื่อกี้ว่า แล้วมันจะฉีกดังฟากหรือมันจะขาดดังแฟก
หู
แล้วดังแฝ
แล้วดังแฝก
ก
ขาดแล้ว
ขาดแล้วของแกหกมารักษากันให้
ขอให้พี่บอกเรา
แล้วบอก
แล้วบอกเรา
แล้วมึงจะกินหอยเน่า มาไวไว
เห็นที่ผาย ที่ผายเข้าตัว
เข้าตัว
เอ้าแม่มันหอยนานแล้วลูก
จะว่าเข้าตัวไงล่ะคุณแม่
เราก็ขายของเราก็ต้องโกหกดิ
จ้ะ
เขาร้องผิด
ร้องผิดเห
มา
แกฟังผิดเขาไม่ได้บอกว่าหอยเน่าเขาจะบอกหอยเก่า
รอ เอาใหม่ที่เมื่อกี้ลงอะไรนะ หอยเก่าหอยเก่าอุ้ยมาตามชราภาพ
ว่าอายุเขามากแล้ว
จำไม่ได้แล้ว ไอ้หนู
ว่าไงจ๊ะ
ไอ้นี่หล่อนะเนี่ยหนู
ครับ
รอสิ
เขาว่าร้องลูกทุ่งเก่งไม่ใช่เหรอ
นี่แกไม่เบื่อมั้ง
ของรับแทงตูดทะลุปาก
โอ้ย
โอ้โหพูดยังไงล่ะเนี่ย
ย้อนไปเรื่องเก่าละของเรายังค้าง
เอ้ยแล้วยังค้าง
บอกท่านผู้ฟังเอ่ยว่าเรียงรายเรามารักกันตอนดึก
จ้ะ
มาเอ่ยรู้สึกนึกรักนึกใคร
ถ้าคนมันรัก
กระเถิบนะกระทับแล้วเข้าไปจับข้อมือกระเถิบนะกระทับแล้วเข้าไปจับข้อมือ เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดที่ ปกติคนเรามีกี่นิ้วเนี่ย
5 นิ้ว
5 นิ้ว
ไอ้นี่พิการไม่มีนิ้วเลยนี่หว่า
อ้าว
เอ้า
ทำไมถึงได้พูดเรื่องจริงอย่างนั้น
ทิพย์
มันก็รอแกจะพูดนิ้วมันก็รอแกจะพูดนิ้วที่ 6
อะไรฮะ โอ
แกอย่าไป้จับมันมากนะ
ทำไมแล้วหมอเก้า
ทำไมล่ะ
ไอ้นี่เขาบอกว่านิ้วมันไม่มีกันไอ้มันมีอะไรนะเมื่อกี้นะ
เอามึงพูดยังพูดไม่ถูกเลยชิบหาย
นิ้วมันไม่มีกระดูก
อันนี้มันปากนะระ
มึงพูดไปเลยเขาไม่ใช่นิ้ว
ปากอะไร
วังมันพ่นน้ำใส่หน้าแกนะ
โอ้ยมาเหอะกูก็มีบ่ออยู่ไม่กลัวแล้ว
นี่ไอ้น้ำฉันมันไม่ธรรมดานะ
ทำไมแล้ว
พอลงได้เข้าบ่อปุ๊บนี่จะบอกให้ปลาไม่ต้องปล่อย
ทำไมแล้ว
เพราะน้ำฉันผสมปลาไปให้เสร็จ
โอ้
แล้วเลือกปลาตัวเดียวปลาตัวเอกเท่านั้น พอตัวปุ๊บ
เป็นไง
3 เดือนรู้เรื่อง
ทำไมเล่า
เป็นตัวเห็นหัวเห็นหางแล้ว
โอ้ยว่าปลาอะไรวะกูก็อยากจะลอง
แต่พอ6 เดือนเท่านั้นเนี่ย
คุยทอง
เก๋นี่มันเขาจะหยาบทะลึ่งว่ะ
ขอโทษนะ
ขอโทษนะคะ
วันหลังจุดบอกหน่อยนะคะ
เมื่อกี้พี่ยุเขาบอกว่าจุดอีสามดอกเขาว่าอย่างนั้น
เอาถ่ายทูบเรื่องอะไร
เอาน้ำลายก็เต็มหน้าเลย
เอาเมื่อกี้พูดว่าไง
ไม่แปรงฟันมั้งแก
กระเถิบนะกระทับแล้วเข้าไปจับข้อมือรักน้องจริงเหรอพอบอยน้องชาย จูนหน่อยดิจูนหน่อยดิ หายนี่มันยังไงเนี่ย
จูน
จูนที่
อากาจูนเพื่อน้องตี
จูนะที่
เล่นเพลงวงนี้มันสบายใจได้
ไม่ถูก ทำไมนะ
แห้ง
เสียตัวทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัว
แน่นอน อีพวกนี้มันเบอร์หนึ่งไอ้หนู
ไม่เน้นเล่นเพลงเน้นเล่นคน
นี่ไอ้หนู
ทำไม
สอนจังเลย
จับมือนะ
สอนตลอดเวลาเลยไอ้สิ่งดีๆไม่เอา
ทำไมล่ะ
นี่
ก็ใช่อะสีสอนอะ
เรื่องตอแหลนี่ถนัดเลย
แกพวกแกนี่มองข้ามเนาะ
ทำไมอะ
ทำไม
แหมเห็นหน้าตาหล่อๆน่ะ
มึงทำหน้ายังไงอย่างนั้นเล่า
ไม่ใช่
มึงถูกชกหรืออะไรเนี่ย
บอกว่า
แกเห็นหน้าตาหล่อๆนะข้างในแกไม่เห็นหรอก
แกทำไมอะ
ไอ้คนนี้ยาวกว่าวะ ยาวกว่า
ไม่ไหวแล้ว
ตัวยาว
อีนี่ก็ยาวอย่างเดียว
ทำไมล่ะ
ไม่ได้ใช้ แบเหมือนกัน
แบเหมือนกันเหรอไอ้หากินเนอะ
เอามาเหอะแก
เอา ตีจริงก็เหมาะแล้วลูกตีไป
เอาตีจริงอะพอแล้วเลย
ว่ากระ หายยังไงเนี่ย
อย่านะเดี๋ยวจะหุบหายเข้าไปใน้ถ้ำ
แล ว ว่ากระเทิบกระทับแล้วเข้าไปจับข้อมือรักน้องจริงหรือพอบอยน้องชายฉันเป็นไม้ตั้งแต่ปลายเดือนเจ็ดนะและน้องเป็นไม้ตั้งแต่ปลายเดือนเจ็ดและยังไม่มีคู่
กูหมดเสียงแล้วเนี่ยแพ้เอาแต่พระกลางวันแม่ แกลดลงไปเดือนนึง
บอกว่าแกเป็นไม้แล้วตั้งแต่ปลายเดือนเจ็ดไอ้นี่ก็เป็นไม้ก็ตั้งแต่ปลายเดือนเจ็ดยังไม่ทันได้
เมื่อได้คุยแล้วกับใคร
นั่นแหละมา
เดี๋ยวปรึกษาลูกก่อนมันค้าน
ทำไม
เดือนเจ็ดนะคนนั่งดูเยอะแยะเลย มันเสียวไปหน่อยนึง
มันเสียวรถหรือไง
ลดลงมาอีกเดือนหนึ่ง
บอกว่าแม่นะเป็นไม้ตั้งแต่ปลายเดือนหก
เสียวแกนี่
ว่าฉันนะเป็นไม้ตั้งแต่ปลายเดือนหก
ทำไมจ๊ะ
ยังไม่มีคู่ชกเลยว่าเอาไว้ใช้ มาเจอผู้หนุ่มมาเจอพ่อหนุ่มมาไม่เฉือนแช่
ไม่เถื่อนแท
อยากจะล่อรุ่นแม่เอ่ยกันบ้างไหม
้
เอ่ยกันบ้างไหม
ไอ้เรื่อง ไม่อยากจะลารุ่นแม่กันนะบ้างไหม
เอาคนแก่นะที
ไอตอนหนุ่มเป็นสาวเที่ยวน้ำมานบว่าเหตุไฉนก็ไม่พบเลยอีแม่พองอำไพ
ก็มึงยังไม่เกิด
ว่าเรือขึ้นหรือก็มองเรือล่องกระสัง
จ้า
ถามว่าถึงน้องบ้างกันก็หรือไม่
ถึง
ครั้นจะทิ้งจดหมายน้องไอ้ปลายสนีไม่รู้ว่าบ้านเลขที่ของน้องเท่าไรว่าเห็นอีแรงบินหล่อนกันอยู่นครสวรรค์ไม่รู้น้องเสียไปกันละน่าใจตายเห็นอีแรงบินไปพี่ใจหายทุกที
แล้วทุกที
นึกว่าอีกาจิก เอ้ยแล้วน้องตายวะ
นึกว่าอีก แล้วน้องตายนึก
แม่ไม่ได้เมื่อสาวมาสิมาเอาเมื่อแก่
สงสัยจะมีผัวเนี่ย
อีแล้วเมื่อแก่
เมื่อแก
เหี่ยวช่างแม่มันปะไร
ตีเหี่ยวนะช่างแม่มันปะไรเอาไม่ได้เมื่อสาวจะเอาเมื่อแก่จะร้องกันที่กับแม่หน่อยเป็นไร บอกว่าคำก็แก่สองคำก็แก่โคตรพ่อมึงไม่แก่กันหรืออย่างไร มาว่าคนแก่เอ้ยมันไม่ดี
กี่ควายกองเดียวเลยหรือยังไง
มาดูถูกนะเดี๋ยว
บอกแม่ยุทธมีสิหรือก็เหี่ยวเหี่ยวจะแลกไข่ควายกองเดียวแม่อย่าไปเสียใจนี่เขาก็46ป้าเดียวก็45
จะ ทำไมจ๊ะ
แล้วรีบพา
แล้ว 15
จะให้เฮียเต่งเหมือนอย่างนาพวกแกได้ยังไง
มันจะให้เต่งนะยังหน้านะไอ้บอยยังไงมึงจะเล่นคนเฒ่าละมึงจะเอาคนแก่เอ้ย
ทำไมตัว เลิกคนแก่
ไม่นึกถึงแม่มึงหรือก็ยังไง
ไม่นึกถึงแม่หรือก็ยังไงเขาว่าเอาคนแก่กันแหละมันดังก้องเหมือนตุ๊กแกนี่มันลองป๊อกแก่พงไม้บอกว่าเท่าก็ชะแรบอกว่าแก่ชรานึกถึงอัตละตมากันเป็นไร ถึงแกจะแก่ละไปจนลังก็อง
กันแล้วหลังกง
เอาเจ็ดคืนข้าลงสิไปเมื่อไร
ถึงแม้จะแก่บนรังกงเอาเจ็ดคืนก็จะลองกันเมื่อไร เล่นเอ้ยคนแก่บอกมันดังก้องเหมือนเล่น ใช่ป่าวะ
ใช่
รวมเมื่อตุ๊กแก
เหมือนตุ๊กแกมันร้องกันในพงไม้ถ้าจะให้ดังก้องต้องกลับไปบ้านแก
ก็ เลิกบ้านแก
ไปเล่นอีเมียแก่คงดังก้องกันไปไกล
แล้วไปไกล
แล้วไปไกล
แม่ยุทธก็ดีละแม่โจก็ดี
กันแล้วก็ดี
แล้วก็ดีมาเจอกันวันนี้ด่านะแสบใจ
จ้า
แม่จะให้ดังก้องแล้วกลับไปบ้านแก
กลับไป
แม่ของฉันมันแก่ของดังก้องไปไกล
ก็บอกว่า
ว่าหนทางลำบากนักกระดากระเดียมว่าหัวสมองแกไม่เจียมว่าด่าเจ็บเข็นใจ
ก็บอกว่า
แม่ทำไมว่าอย่างนี้กันก็ไม่แน่ว่าถึงคุณแม่นะกันหรืออย่างไร
เอากับประเทศแม่อะ
ว่าฉันจะไปหาแม่ก็หนทางลำบาก
ก็แล้วลำบ
แล้วลำบาก
ข
าก
เธอ
อแย่แก้ยาเสียก่อนเป็นไร
ไม่เป็นไปไม่ได้นะ
แล้วเป็นไร
ไร
แม่
พระจะไปหาแม่หนทางลำบากและขอแย่แก้อยากเป็นก็อะไร บอกเว้นไว้สักคนก็พระชนนี
เอาเว้นไว้เป็นทีว่าสักการะกราบไหว้
ด่าตันเด็ด
นอกนั้นไม่เว้นละหัวเอ็นไม่อัน
ไม่ว่าคนนี้คนนั้นเฮ้ยกันว่าคนไหนแต่หากไม่ให้ฉันดอกเฮ้ยเราต้องใช้ลูกดื้อ
แล้วเราเบื่อ
อะไรอีไทยสะดือและกูจะดอกกันให้ได้
ไอ้ที่เขาดีกว่าพวกมึงเขายังเอาไม่ได้มึงไม่ได้พบเนื้อขาวของแม่ไก่วางขา
ก็แล้ววางขา
ไม่ได้พบเต่านายแล้วตัวใน
มันไม่ได้พบเต่านา นว่าตัวใน มึงจะไม่ใช่ลูมด แล้วลูมอดเอ้ย
แล้วลูมอด
อยู่มึงจะมาหยอดเอ้ยแล้วคุณยาย
ว่าอยู่จะไม่ออกกันยังไงอะอีเต่าหนาตัวไหนอะไม่ให้ใครเลยก็แม่คุณอีเต่าหน้าตัวโนนที่หมอบนิ่งทางในอะถึงน้องจะหวงเป็นห้ามเฮ้ยพี่ก็ทำเป็นเฉย
มา อีคนเล็กมานี่ลูกอีคนเล็กมานี่
ว่าพี่ไม่พูดเกินเลยโนเรื่องอะไร
เออ
เอาปากพูดมือคำก็ขยำขยี้ว่าจับตูดขึ้นมาบี้เฮ้ยจับนอกในพอเอาจมูกไป
นานๆจะได้สักทีกูก็ปล่อยไป
เราเล่นเหมือนลิเกอ่ะ
ก็ต้องสมบทสมบาทหน่อย
ใช่ เล่นเหมือนลิเกนะ
แต่สัญญาก่อนนะบอย
ทำไมนะ
ไอ้หาย
อะไร
ถอดชุดมึงก็ต้องเล่นอย่างนี้นะ
แกจะทิ้งได้
เขาได้กันทั้งนั้นเลยกูไม่เคยได้กับเขาเลยนะ
เรื่องอะไร
เรื่องนั้นนะ
ไม่มีแล้วไม่
มึงพูดเลยสัญญากับคนดูก่อน
ครับสัญญาครับสิ่งศักดิ์
สัญญาว่าถอดชุดแล้วมึงจะเอากูนะ
เอาค่าตัว
เอาเนื้อเพลงไป
อ๋อโอเคได้ต้องศึกษา
แก่แล้วก็จะได้ให้เพลงไปเอาว่ามา
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้นี้
กูจะไปรู้มึงแล้วกูก็เละอ้าว
อีเต่าหนาตัวไหนไม่ให้ใครหรือไม่คุณ
เต่าแม่แล้วลูก
อีเต่าหนาตัวโน้นหมอบนิ่งข้างใน
นี่มึงภาคหนังยังไงคะเนี่ย เอามา
แกเห็นแกชอบตรง
เสียงสูงจัด
เอาเต่านาตัวไหนไม่ให้ใครลืมให้ขุดอีเต่านาต้นนูนว่าหมอบนิ่งข้างในถึงน้องจะห่วงจะห้ามเฮ้ยพี่ก็ตามไปเฉยว่าพี่ไม่พูดกันเลยว่าโดนเรื่องอะไรอาปูพูดมือคำ โอ้โห ยี่สิบหาย กูถึงเฮ้ยปากพูดมือคำก็ขยำขยี้จับนอกขึ้นมาบีจับนอกนอกในเพราะเอาจมูกไปใครก็นอนง่ายกันไม่พูดเอ้ย
แล้วไม่พูด
ว่าไม่ว่าเต่าหรือตูดประเดี๋ยวก็ดองกันจนได้
แล้วจนได้
จนได้
ไม่ว่าเต่าก็หรือตูดนี่จะดอกให้ได้ ปากพูดมือคำมันขยำและมันขยี้เนี่ยมันก็เจ็บตรงนี้นี่ไม่รู้ไหมว่าปากพูดมือคำว่าอย่ามาทำหน้าแหลม
ทำไมล่ะจ๊ะ แล้วแหลม
แล้วหน้าแหลมไอ้ปากคมเหมือนยังแคมเรือพาย
เรือพายอาปากคมเมือกนั่นแขมนอว่าเรือพายเพราะปากคอไม่คมไม่ใช่คารมนักร้องนั่นตูดลึกไปลองเฮ้ยปากคอช่างร้าย
โอ้มันความใจ
นี่แกด่าคนเข้าแล้วก็ด่าไม่เข้าหูคนเอ้ย
แล้วคน
แม่นางแก้มมีขนไม่แกจะด่าอวดใคร
แล้วอวดใคร
จ้ะ
อ๋อเราด่าเขาด่าไม่เข้าหูคนแหมนางแก้มแก้มที่ผ่านเลยมีขน
เป็นอะไร อ่ะแกงใครยังมีขนเลย
เรา คนอ่อน
อ๋อ
คนอ่อน
อันนี้
ไอ้เรื่องโง่นี่ฉลาดนะ
เฮ้ยขนแก้มกันขอดูสิ
อะไรอะ
เดี๋ยวดูขนแก้ม
มีมัน
มีจริงๆขนแก้ม
มีขนแก้มเนี่ย อีนั้นไม่ใช่เขาเรียกคนละอย่าง
อีนั้น
มันเหมือนคล้ายๆกัน
กูยังแปลกใจว่าอันนี้เรียกขนหมดเลย
อี
อีนี้ทำไมเรียกไม่เรียกขน
นั้น
ก็ถึงได้ว่า
เขาต้องไม่เรียกอย่างอื่น
ที่อันนี้เรียกขนคิ้ว
ไม่เอาหยาบคาย
ขนจมูก
มันก็เหมือนข้าวโพดนะเด็ก
ทำไมอะ
เหมือนกัน
ทำไม
เขาไม่เรียกว่าขนข้าวโพดไงล่ะ
เขาเรียกอะไรอะ
ฝอย
เอาปล่อยก็ คันนึกว่าแกจะหยาบคาย
อ๋อว่าเราด่าเขาด่าไม่เข้า
อะไร อีนี่อะไรแก
พวกผู้ชายที่บอกไอ้ก้าวคนดีไอ้ก้าวคนดีให้หินนาก็มานี่นะกันจะเป็นไร
จ้ะ จ้า
วันนี้กำปั้นของแกมันก็นิดเดียว
เออ
นี่บอกกำปั้นของแกนี่มันก็นิดหน่อย
รู้ได้ไง
ว่าต่อให้แต่ถอยนะครับก็ไม่เป็นไร
จ้า
ข้าจะอด
ยอมแล้ว
จะทนแล้วก็ฝืนสู้
ยอม
ว่าข้าจะอดนี่จะทนแล้วก็ฝืนสู้
บอกว่ายอมไงแล้ว
ว่ากำปั้นเขารู้ก็ไม่ได้
เออ
นี่บอกกำปั้นเขารู้ก็ไม่ได
ว่ามาเหอะ อย่า
บอกกำปั้นอย่างแกกันหรือพี่
อย่า
มันก็ได้เท่านี้หรือคุณนายแต่พอแต่เห็น
บอกแม่ก๊อฟก็ดี
เอ้ยแต่พอเห็นตาปิงเฮ้ยมึงจะทิ้งกำปั้นเ
ยอม เอ้ยทิ้งกำปั้น
แล้วกำปั้นเอาหี ไอ้พวกผู้ชายว่าเห็นตาปิงให้แกจะทิ้ง
บอกว่ายอม
กำปั้น
เออ
ดงหน้าตัน่
นั น
และตาใสให้หู
บอกแม่นาทีก็ดีบอกแม่ก๊อฟก็ดีมาเจอกันก็ที่นี่เกรงใจคุณนายพ่อแม่ที่มานั่งอยากจะฟังเนื้อหาพอเอ่ยขึ้นหรือก็ได้เห็นจะใช้ไม่ได้เขาจะเล่าก่อนละลอเขาจะบอกกันลันบอกว่าเพลงสูพันละว่าเจ็บที่ผาย
ใคร
บอกแม่ยุทธก็ดีทั้งแม่ก๊อฟก็ดีแม่นาทีก็ดี
เอยแล้วก็ด
แล้วก็ดี
ี
ขอค่าคนละทีเลิกแล้วกันไปเอาเท่านั้นแหละเลิกแล้วเอาเท่านั้นเอา
แล้วกันไป อ่อนเวลา เอ้ยได้เวลายกมือวันทาพี่น้องทั้งหลายมันหมดนะเวลาจะต้องลาไกล หญิงชายและท่านละผู้ชมมา
จ้ะ
ลาแล้วไม่ลารับ
มึงตียังไงเนี่ยเฮ้ย ช้าช้า
ลาแล้ วไม่ลารับโอกาสจะกลับย้อนมาที่นี่
ตีช้าช้า
วันนี้
จ้ะ
ลาแล้ววันนี้ต้องลาแล้วสาลิกานกแก้วต้องจากไกล
ไปได้ใช่ไหม
จากแล้วไม่จากรับเรามีโอก
เป็นสันนิบาตหรือไงมึงยังไง
ขอให้จังหวะ
ไม่อยากร้องคอยตรงจังหวะ
มึงยังไงกูก็นึกว่าเป็น
ให้จังหวะ
เรามีโอกาสจะกลับเราจะย้อนมาใหม่
สันนิบาต
ให้โชคดีกันแล้วมีชัยพี่น้องหญิงชายที่มาชม
ลาแล้วลาแล้วเสียงแก้ว อีกหนลาทุกคน ทุกคนโอ้แม่นามนละจะต้องลาไกลผิดบ้างพังไป อภัยเถิดหนอยกมืององอร้องคอกราบไว้
เอาสิ
พอเพลงแม่เพลงทั้งหลายต้องขออภัยหญิงชายที่มา
ก่อนจะอะไรอะไรให้พรละเอาก่อนจะไปละขออะไรให้พรหลายทันทาวรวัฒนาทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาทุกคนทุกท่านที่ได้มาก็ขอให้มีเงินตากันทุกคน
อะไรกันเนี่ยเฮ้ย เอาเงินไรกองเอาทองไหลมาเงินไหลกองเอาทองไหลมาละเหมือนดังสายของข้าไม่ขาดสายไหลมา ไหลมาไม่ไหลไปเงิน ทองมากมายให้มั่งม
จ้ะ
อายุวันโนละสุโขพรังอายุวันโนให้สุขโขพรังให้สมดังดังที่อนุสรณ์ให้ทานพองผุดก็นับประดุจจันทรอย่ามันไม่เข้าก่อน
ี เอาแล้วกรลีมึงไปยังไงเนี่ย
เหี่ยว
มึงละร้องให้เขาก่อนไอ้ชิบหาย
พองพูดกันนับ ไม่ไอ้ก่อนเนื้อไงอย่ามันไม่เข้าให้ท่านพองพูดกันนับประดุจจันทรละให้งามถาวรกระเรืองวัฒนาให้มีปัญญาเอ่ย ให้มีปัญญาก็เหมือนพระสารีบุตรผิวพรรณพองผุดเหมือนนางวิสาขานะพระกำลัง นะพระกำลัง และวังชารำรวยเงินตาก็เหมือนพระศรีวรี
ลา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 พวกเพลงคอรา
ลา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 เพลงพื้นบ้านขอลา
มาแลก็มาด้วยใจเอาของอะไรก็ไม่ได้เอามาฝ
จ้า
รักตัวไม่ได้รักของฝากไก่ยุ่งให้ยุ่งยากลำบากทำไ
าก
ทำไมจ๊ะ
แต่ตอนนี้มันหมดเวลาที่ป้านาจะต้องลาไกล
ม ลาแล้วไม่ลารัก
มีโอกาสจะกลับมาใหม่ วันนี้จะต้องขอลา
เอาวันนี้จะต้องขอลา
โบกมืออำลา
ทำไมจ๊ะ
บายบา
ทีแตก
ย